How can I be homophobic ไอ้เปอร์ is gay มึงเป็นน้องเป็นนุ่งอย่ามาทำตัวพุ่งอย่ามายุ่งอย่าเสนอมันไม่ลุ่ง this way ตอนที่มึงกำลังจะหลับพวกกูใส่สนับปล่อยลิดดิดเพลงเข้าห้องอัดแล้วคนอื่นมิกให้มึงอย่าเข้ามาใกล้กูให้ติบดิดเองตอนที่กูนั่งเหงาอยู่บ้านกูมีปืนเคียงข้างกูก็ยังอยู่ได้ตอนที่มึงมีเขาอยู่ข้างไม่มีมึงอยู่บ้างไม่
พี่ตายละ ว้า เดิมน้องเหมือนเดิมน้อง
สวยสวยเข้าเลย
ได้ยืนอยู่ได้
รอคุม
เข้าเลยเข้าเลยได้
มึงไม่ตีนกูจะมีตีนอยู่ข้างพวกกูจับขู่ฆ่าชีวิตดูอยู่ง่ายชีวิตมึงมีแต่ไซก่อสร้างเมื่อไหร่จะหล่อบ้าง
ไม่ต้อง ปืนไป ไอ้เจ็ดยิงปืนช่วยเพื่อนไปเจ็ดยิงปืนช่วยเพื่อนไปมึงอ่ะ
ตายอีก
กูไม่ให้หล่อใช่เย็ดแม่ตอนนี้กูเมาจัดหลังจากเมื่อคืนที่กูเมาหนักภาพกูตัดหลังจากจบงานลองไปคิดให้มึงจบกัน
ยิงไป ปืน ขวา ขวาปืนอ่ะเหี้ย
แต่มึงดิดไอ้กบฏกัน
ไม่น้องเหลืองนี่ไปปิดเหลืองนี่ไอ้การ์ดไปปิดเหลืองไอ้การ์ดไปปิดเหลืองไปปิดเหลือง
ตอนที่กูฟิปมึงสะกดฟังกูไม่คิดที่จะดิดแต่ว่าตัวมันชิดลองไปคิดอีกสักนิดมึงจะจดทัน How can I be homophobic ไอ้เปอร์
บุญมา
is gay มึงเป็นน้องเป็นนุ่งอย่ามาทำตัวพุ่งอย่ามายุ่งอย่าเสนอมันไม่ลุ่ง this way ตอนที่มึงกำลังจะหลับพวกกูใส่สนับปล่อยลิดดิดเพลงเข้าห้องอัดแล้วคนอื่นมิกให้มึงอย่าเข้ามาใกล้กูให้ติบดิดเองเย็ดแม่มึงไม่ได้แรปครับเย็ดแม่มึงชื่อเปอร์แรปครับเย็ดแม่